สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาเช่นเคยค่ะกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ การจราจรหนาแน่นแบบนี้นะคะ อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ อุบัติเหตุที่เรามักจะนึกถึงกันบ่อยๆ นั่นก็คือตอนรถชนนั่นเองค่ะแล้วคำว่ารถชนภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างไร มีสองคำด้วยกันค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า car crash car crash ซึ่งแปลว่ารถชนค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า car accident car accident ซึ่งแปลว่าอุบัติเหตุรถชนนั่นเองค่ะ ถ้าจะบอกคนอื่นนะคะว่าฉันถูกรถชน ภาษาอังกฤษก็จะต้องพูดว่า I got into a car crash I got into a car crash แปลว่าฉันถูกรถชนนั่นเองค่ะ ในประโยคนี้นะคะสามารถเปลี่ยนคำว่า car crash เป็นคำว่า car accident ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ I got into a car accident I got into a car accident แปลว่าฉันประสบอุบัติเหตุรถชนนั่นเองค่ะ และตอนนี้ก็รู้แล้วนะคะสองคำด้วยกันค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า car crash คำที่สองก็คือ car accident ซึ่งทั้งสองคำนี้แปลว่าอุบัติเหตุรถชนค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ